การครั้งหนึ่งนะ หมู่บ้านเล็กๆ บนยอดดอยสูงในภาคเหนือ ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข รายล้อมด้วยขุนเขาและป่าไม้เขียวขจี สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้พิเศษคือ เสียงดนตรีอันไพเราะที่ดังก้องไปทั่วทุกวัน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าดอยคำ เขาเป็นนักดนตรีฝีมือดีและชื่นชอบการเล่นซึงมาก ทุกวันเขาจะนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน ดีดซึงเป็นทำนองอ่อนหวาน ทำให้ชาวบ้านรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ดอยคำกำลังบรรเลงเพลง ฟ้ากลับเปลี่ยนสี เมฆดำครึ้มเริ่มรวมตัว ลมพัดกระโชกแรง สายฟ้าฟาดลงมากลางหมู่บ้าน พายุใหญ่โหมกระหน่ำ ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ดอยคำรีบไปหาผู้เฒ่าหลวงขาว ซึ่งเป็นผู้รู้ประจำหมู่บ้าน ผู้เฒ่าหลวงขาวกล่าวว่าเทพเจ้าผู้ปกป้องหมู่บ้านกำลังหลับไหล แล้วเราจะปลุกเทพเจ้าได้อย่างไร ดอยคำถาม ผู้เฒ่าหลวงขาวยิ้มพลางหยิบกระเป๋าวิเศษออกมา นี่คือกระเป๋าแห่งเสียงดนตรี ข้างในมีเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ เจ้าต้องใช้มันเพื่อเดินทางไปยังดินแดนแห่งเทพและปลุกเทพเจ้าขึ้นมาอีกครั้ง ดอยคำรับกระเป๋าวิเศษและมุ่งหน้าออกเดินทางทันที ดอยคำเดินเข้าป่าใหญ่ ขณะที่เข้าไปลึกขึ้น หมอกหนาทึบค่อยๆ ปกคลุมทางเดินจนไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย ดอยคำเปิดกระเป๋าวิเศษและหยิบปี่แหน่ออกมา ก่อนจะเป่าเป็นเสียงดังกังวาน ลมจากเสียงปี่แหน่พัดพาหมอกให้จางหายไป จนเขามองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ดอยคำพบกับหน้าผาสูงชันไม่มีเส้นทางไปต่อ เขาลองค้นกระเป๋าวิเศษอีกครั้ง และหยิบกองตึงนงออกมาตี เสียงกลองตึงนงดังกังวานไปทั่วป่า สัตว์น้อยใหญ่พากันออกมาจากที่ซ่อน พร้อมบอกทางให้กับดอยคำ ดอยคำเดินตามทางที่เหล่าสัตว์บอกไปจนถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่หน้าถ้ำมียักษ์ตัวใหญ่เฝ้าอยู่ มันขยับตัวขู่คำราม ดอยคำรู้ว่าตนเองไม่มีทางสู้ได้ เขาจึงค้นกระเป๋าวิเศษอีกครั้ง และหยิบสลอออกมาเล่น เสียงแหลมสูงของสล้อแผ่ออกไป ยักษ์เริ่มง่วง เปลือกตาของมันหนักขึ้น และในที่สุดมันก็ล้มตัวลงนอนหลับไป เมื่อดอยคำเดินเข้าไปในถ้ำ เขาพบประตูทองคำทรงกลมขวางอยู่ มันไม่มีกุญแจหรือกลไกใดๆ ดอยคำลองเอื้อมไปแต่แต่มันกลับแข็งแกร่งราวกับภูผา บางทีเสียงดนตรีอาจเป็นกุญแจ ดอยคำคิดในใจ ดอยคำค้นกระเป๋าวิเศษและหยิบซึงออกมา แล้วเริ่มดีดเป็นห้วงทำนองที่นุ่มนวล แสงสีทองค่อยๆ เปล่งออกมาจากตัวประตู แสงทองแผ่กระจายไปทั่วทั้งถ้ำ ประตูค่อยๆ เปิดออก เมื่อก้าวผ่านประตูทอง ดอยคำพบว่าตนเองยืนอยู่ในดินแดนแห่งเทพที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกสีทอง เบื้องหน้าของเขามีบันไดสูงทอดยาวขึ้นไป และที่ยอดสุดของบันไดนั้น มีกองสะบัดชัยศักดิ์สิทธิ์ตั้งตระหง่านอยู่ ดอยคำเดินขึ้นบันไดไปจนถึงยอด และเมื่อเขายืนต่อหน้ากองสะบัดชัย เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่จะปลุกเทพเจ้าได้ เขายกไม้กลองขึ้นและตีกลองสะบัดชัยสุดแรงเกิด เสียงกลองดังก้องไปทั่วทั้งดินแดนแห่งเทพ เมฆหมอกสีทองหมุนวนราวพายุ แสงสีทองส่องประกายเจิดจ้า และทันใดนั้นเอง เทพเจ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และกล่าวชื่นชมดอยคำที่ยอมทุ่มเทเพื่อหมู่บ้าน และแล้วหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง